วันนี้นะครับจะมาบอกสูตรวิธีทำไก่ย่างพริกไทยดำครับบอกเลยว่าสูตรนี้นุ่มหอมอร่อยมากๆโดยเริ่มจากการเตรียมเครื่องนะครับผมจะใช้พริกไทยดำบดหยาบนะครับกระเทียมนะครับแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวเล็กน้อยนะครับจากนั้นนะผมจะใช้ผงปรุงข้าวผัดตาครัวบ้านสวนทวีนะครับนอกจากจะผัดข้าวผัดแล้วนะครับยังสามารถใช้หมักเนื้อสัตว์แบบนี้ได้ด้วยนะครับนะจากนั้นนะครับผมก็ใส่ตัวนมข้นจืดลงไปนะครับแล้วก็ผสมน้ำเล็กน้อยนะครับนะปริมาณก็คือเท่ากันเลยนะครับสูตรนะดูใต้คลิปได้เลยนะครับจากนั้นก็ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ตัวน้ำตาลละลายดีนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมใช้ไก่ครึ่งตัวนะครับใครจะใช้เป็นชิ้นส่วนหรือว่าไก่ตัวใหญ่กว่าผมก็ได้นะครับจากนั้นก็คือเอาน้ำหมักนะครับใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็นวดขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับให้ตัวพริกไทยเนี่ยติดกับตัวเนื้อนะครับแล้วก็รสชาติเนี่ยซึมเข้าไปนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็จะนำไก่นะครับไปหมักไว้ในตู้เย็นนะครับอย่างน้อย1คืนนะครับยิ่งหมักข้ามคืนนะครับนะก็จะทำให้ตัวเนื้อไก่เนี่ยนุ่มเข้าเนื้อแล้วก็หอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับจากนั้นครับผมจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับของซีเกิลแล้วก็แผ่นรองหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับตัวนี้เลยนะครับใครสนใจนะครับทั้งสองอย่างก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับบอกเลยว่าใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกมากๆครับทั้งหม้อทอดแล้วก็ตัวแผ่นรองอบนะครับนะจากนั้นนะครับก็ตั้งโหมดนะครับเป็นโหมดอบไก่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ เริ่มเครื่องนะครับพอครบเวลานะครับประมาณสัก10นาทีนะครับไก่ก็จะเหลืองแบบนี้ผมจะมากลับด้านนะครับเอาตัวหนังขึ้นนะครับนะจากนั้นเนี่ยก็อบต่อนะครับอีกประมาณสัก15นาทีด้วยไฟ180องศาครับก็จะได้ไก่ที่สุกเหลืองหอมแบบนี้เลยนะครับนะสำหรับใครที่นำออกมาแล้วนะครับก็อย่าพึ่งนะครับหั่นทันทีนะครับให้พักไว้ก่อนนะครับแล้วก็สังเกตดูหม้อของเราครับไม่เลอะนะครับเพราะว่าเราใช้แค่ตัวแผ่นรองหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับนะสะดวกมากๆเลยนะครับที่สำคัญราคาถูกมากจากนั้นนะครับพักเย็นนะครับเราก็มาสับแบบนี้นะครับนะบอกเลยนะครับว่าเนื้อไก่นุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำมากๆนะครับที่สำคัญนะครับมีความหอมแล้วก็กลมกล่อมมากๆคล้ายๆร้านดังนะครับนะใครชอบก็สามารถทำตามได้เลยครับหรือใครสนใจสินค้าตัวไหนนะครับก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับนะโปร12กระสอบนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ